สวัสดีนักเรียนทุกคน เอ่อครู ชื่อ ครูอาจารย์ทองคลังโพธิ์สวัสดิ์นะเป็นผู้สอนนักเรียน หกทับสิบ และหกทับสิบเจ็ด สอนวิชาคณิตศาสตร์ม หก นะทั้งวิชาพื้นฐานวิชาเพิ่มเติม ก็ก่อนที่นักเรียนจะสอบเนี่ย จะสอบก็ขอให้นักเรียนเตรียมตัวสอบให้ดี สูตรไปท่องให้แม่นให้จำให้จำให้ได้ จำให้ได้และใช้ให้เป็นด้วยว่าสูตรนี้ใช้ยังไงสูตรนี้ใช้ยังไงประการที่หนึ่ง นะประการที่สองนี่ อย่าให้ฝึกไปทำฝึกทำตัวหยงตัวอย่าง แบบฝึกหัดบางข้อนี่ก็มาฝึกมาทำ มาทำซ้ำเอากระดาษมาเขียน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 มาคิดมาเขียนมาทำแต่มันจะได้แม่นยำยิ่งขึ้น แล้วถ้าหากใคร มีเวลาเนี่ยก็ไปค้นหนังสือค้นข้อสอบในคู่มือก็ได้ นะ อันที่สี่นักเรียนสามารถจะ ไปดูในสื่อออนไลน์ต่างๆนะในเรื่องที่เราเรียน เช่นเรื่องลำดับเรื่องอนุเอ่อเรื่องอนุกรม นะข้อสอบโอเน็ตนักเรียนก็สามารถไปหาได้ หรือในเรื่องแคนคูลัสเนี่ยก็มีอาจารย์คนอื่นท่านอื่น ที่สอนนักเรียนก็สามารถจะเข้า YouTube ไปดูได้ นะถือว่าสื่อการเรียนการสอนมัน มากมาย การที่ห้านี่ ถึงแม้ว่าเราจะ ไม่ค่อยได้เจอหน้ากันเพราะว่า เนื่องจากมีปัญหาโควิด สิบเก้า อะไรเนี่ยแต่ก็ยังดีที่เราสามารถจะถ่ายทอดความรู้ให้กับกันและกันได้ ครูก็พยายามตั้งใจสอนทุกอย่าง ให้ดีที่สุดแล้ว นะ บางทีก็สอนเกินเวลาไปบ้างบางทีก็ส่งช้าไปบ้างแต่ว่า บางวันไม่มีชั่วโมงแต่ครูก็สอนให้เพราะต้องการให้จบเนื้อหา ก็ขออวยพรให้ทุกคน ประสบความสำเร็จในการสอบ สอบให้ได้คะแนนดีผ่านเกณฑ์ทุกคนแบบฝึกหัดและแต่อะไรครูก็จะ ตรวจตรวจตรวจเสร็จแล้วก็ จะส่งให้นักเรียนดูอีกครั้งหนึ่งว่าใครขาดส่งอะไรอะไรบ้างนะ ก็หวังว่าทุกคนคงสอบวิชานี้ผ่าน และวิชาอื่นๆก็ขอให้สอบผ่านด้วย นักเรียนจบม หก ไปเนี่ย นี่เพิ่งเทอมหนึ่งพอพ้นเทอมสองไปแล้ว นักเรียนจะต้องไปสอบเรียนต่อบ้าง คนก็ไปประกอบอาชีพบ้างหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ ยังอยู่เยอะพอเกิดมาแล้วก็ต้องต่อสู้กันไปเนาะ ทุกในมนุษยโลกก็คือการประกอบอาชีพทำมาหากิน ขอให้เรียนทุกคน อย่าลืมคาถาเรียนเก่งนะนะมหาอุโมทะลุเข้าถึงปัญญา ผู้ส่องเห็นทาคิได้ยะในหัวใจอย่างมากมากเอาไปใช้ แล้วการศึกษาเรียนก็ใช้สุจิปุริสุคือสุตตะศึกษาหาความรู้ จิตคือจินตนาการคิดตามปุคือปุจฉา ถามรู้ถามใครก็ถามตัวเองตั้งคำถามขึ้นมานะเรียนหนังสือก็ถามว่าเออข้อนี้ยังคำถามครูเขาน่าจะมาถามอะไรเราบ้างอะไรเงี้ยนะ แล้วลิขิตก็คือการจดบันทึก ทุกอย่าง นะ ผลย่อมมาจากเหตุประกอบเหตุดีผล ก็ดีประกอบเหตุสังเกตผลทนเอาเสริฐประเสริฐนักนะ อุบสถปากน้ำภาษีเจริญท่านสอนวิชาธรรมกายท่านว่าไว้นะ อ่ะโอเคทุกคนจงโชคดีประสบความสำเร็จในชีวิตกันทุกคนเนาะ